ตั้งแต่เล็กแกก็ ชอบด้านการกีฬาเหมือนกันชอบวิ่ง อยู่โรงเรียนนี่เป็นตัวแทนฟุตบอลเจ้า เมื่อน้อยๆแกก็ฝันนะเจ้าฝันว่าให้เป็นฟุตบอลนักฟุตบอลนักวิ่งนักฟุตบอลแกชอบเจ้า แต่ฝันของแฟรงค์มันดับลงเสียก่อนเจ้า เพราะว่าแกเกิดอุบัติเหตุนะเจ้า น้องแฟรงค์วันที่แก กลับจากโรงเรียนจ้ะกลับจากโรงเรียนแล้วก็ไปรับเพื่อนมาซ้อมฟุตบอลนะเจ้า แกขับมอเตอร์ไซค์ไปแล้วไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกค่ะเจ้า แกไปครึ่งทางก็พอดีก็มีรถออกซอยเจ้ามา ชนอย่างแรงอะเจ้า ตัวแกก็ลอยไปกระแทกใส่ วงเวียนนะเจ้าวงเวียนแล้วหัวสมองแกก็กระแทกกับพื้นนะเจ้า เลยได้รับบาดเจ็บ หัวแกแล้วก็ต้องได้ผ่าตัดนะเจ้า แกเป็นเส้นเลือดสมองเลือดคั่งในสมอง